สวัสดีครับ ตอนที่ 7 ของการเล่าสู่กันฟัง ในเนื้อหาของตัว VMware NSX นะครับ ในตอนที่ 7 เนี้ยเราจะเข้าใกล้เลย เข้าใกล้ NSX สักทีนะครับ หลังจากที่ได้เกริ่นนะครับ ปูพื้นมาแล้ว 6 ตอน ทีนี้เรามาดูกันว่า VMware NSX คืออะไรนะครับ VMware NSX นะครับ มันคือ Network Virtualization and Security Platform นั่นเอง มันจะทำเรื่องหลักๆ ใหญ่ ๆ อยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องของ Network แต่อยู่ในรูปแบบ Virtualization นะครับ แล้วก็อยู่ในเรื่องของ Security นะครับ Service นะครับ ทีนี้เนี่ยมัน Service 2 ตัวนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยๆ แกะไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรารู้ก่อนว่า อ๋อ NSX เนี่ยมันคือ Network Virtualization แล้วก็ Security Platform คือทำเรื่องเด่นๆ อยู่ 2 เรื่องนี้ แต่ทำอยู่ในรูปแบบของ Virtualization นะครับ นั่นหมายความว่าไม่ได้มีตัวอุปกรณ์จริง อยู่ในรูปของโลก Virtualization นะซึ่งเราใช้เป็น Software Define ตามที่เราเรียนรู้กันมา เราจะ create เมื่อไหร่ก็ได้ จะลบทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ ได้อยู่ในรูป Software Define นะครับ แต่หมายถึงว่า ถ้ากรณีจะลบทิ้งถ้าอยู่บน Production ก็ต้องมีการ backup config อะไรก็ว่ากันไปตามหลักการครับก็บอกว่าตัว NSX เนี่ยนะครับ มันจะสามารถ enable ตัว Virtual Cloud Network นะครับ โดยใช้ Software Define ในการจัดการเรื่องของ Networking และก็ขยายข้าม Data Center ข้าม Cloud แล้วก็ข้าม Application Platform ได้นั่นเองเห็นไหมครับ มันจะเริ่มแตะกันข้าม Cloud แล้วถ้าดูรูปนะครับ ตัว NSX เนี่ยนะครับ มันก็จะจัดการเรื่องสองเรื่องคือตัว Security กับ Network ผ่านทางนโยบายหรือ Policy Base นะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของการทำ one click automation ก็คือสามารถมีเมื่อ implement เสร็จแล้วก็จะสามารถใช้แบบ automation ได้ด้วยก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรคลิกแล้วใช้ได้เลยอ่ะก็อาจจะมี policy ให้ไว้รอแล้วเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะใช้ service ไหนนะครับ แล้วก็ปรับแต่งได้ตามความต้องการนะครับหลังจากที่มีตัว policy base ให้แล้ว เราก็ไปปรับแต่งตามความต้องการขององค์กรนั้นๆนะครับ ของแอปนั้นๆได้ ทีนี้เมื่อเราประกาศใช้อย่างเนี้ยแล้วประกาศใช้เนี่ยไอ้เจ้าตัวแอปที่เราจะประกาศใช้ในแอปเนี่ยอยู่ที่ไหนได้บ้าง ถ้าเราจะประกาศใช้ NSX แอปเนี่ยจะอยู่บน Virtual Machine ก็ได้แอปที่เราจะประกาศใช้ NSX เนี่ยที่จะป้องกัน NSX เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่คอนเทนเนอร์ก็ได้ จะอยู่ที่On premise หรือเป็น <coughs> bare metal ในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับ หรือแอปนี้จะอยู่ในตัว Data Center ส่วนตัวก็ได้ หรืออยู่ใน VMware Cloud ก็ได้ อยู่ในOutpost Outpost นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการบริการแบบ Hybrid Cloud นะครับ ก็ไปศึกษาอ่านต่อเอาเองนะครับ หรือแอปที่จะป้องกันที่แอปเนี่ยจะอยู่บน Public Cloud ก็ได้ ซึ่งหมายความว่าแอปเนี่ยที่อยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าดูตามรูปเนี้ยเราสามารถเอา NSX เนี่ยไปใช้บริการได้นะครับ ด้าน NSX บริการด้านไหนด้าน Security กับด้าน Network ให้กับแอปนั้นแอปที่เป็น Production นั่นเอง จะอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ นั่นคือตัวVMware NSX นะครับอ่ะในหน้านี้เราก็ได้ทราบแล้ว เราก็ไปต่อตัวสไลด์ที่ 2 แนวคิดนะครับของตัว VMware นะครับที่จัดการด้านNetwork แล้วก็ Security เนี่ยนะครับ vision ของเขาเนี่ยนะครับคือวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยคือเขาเรียกว่า NSX Everywhere ไปทุกๆที่จัดการได้หมดเลย ไม่ว่าจะอยู่จัดการบน branch office นะครับ เป็น private นะครับ data center เห็นไหมครับ จัดการ end user ที่เป็นพวกเครื่องแล็ปท็อปเครื่องแท็บเล็ตอะไรเงี้ยนะครับ จัดการเรื่อง Internet of Things ก็ได้นะ จัดการ Virtual Machine ก็ได้ที่อยู่ในแอปแพลตฟอร์มที่เป็น VM Container หรือ Micro Service นะครับ ก็คือตัวมันจะมีตัว NSX เนี่ยนะครับ มันจะเป็นบริการแบบ Micro Service ได้นั่นเองนะฮะหรือจะไปจัดการตัว Public Cloud ก็ได้ นั่นคือวิสัยทัศน์ของเขาว่าที่เขาคิดแรก ๆ เลยเนี่ย คือจะต้องเอาเรื่องของ Virtual Network เข้าไปคลุมเข้าไปใช้ได้ทุกที่ พูดง่าย ๆ อย่างนั้นแล้วกันผ่านไปนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว NSX Portfolio บ้างนะครับ ก็คือภาพใหญ่ของมันเลยเนี่ยนะก็กำเนิด Foundation เนี่ยในการที่เขาคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็น Foundation ของ Virtual นะครับ Virtual Cloud Network เราขอพูดเริ่มพูดไปถึง Virtual Cloud Network แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอา NSX เนี่ยเข้าไปคลุม Cloud Network ได้อย่างไร ไอ้ภาพบนเนี่ยมันก็จะเป็นภาพใหญ่ในเรื่องของการไปประสานงานกับเรื่องของเอา Network and Security Management เนี่ยและ Automation เนี่ยนะครับ อันนี้ภาพของ Management Automation อยู่เป็นภาพสีฟ้านี้ ก็จะมีเรื่องของการจัดการเขาเรียกข้าม cloud อะครับ Cloud Based Management Workflow จะต้องมีการทำ Workflow อย่างไร Blueprint แล้วก็ Template จะมีต้องมี Template อะไรให้ใช้บ้างนะครับ จะต้องมีเครื่องมือในการ Insight และ Discovery อะไรที่เป็นข้าม cloud แล้วก็จะมี Visibility คือตัวหน้าต่างอะไรในการมอนิเตอร์ดูอย่างอยู่ที่หน้าต่างเดียวได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือ Multi Cloud ที่เขาคิด นั่นคือตามเขาเรียกว่าตาม vision ของเขาตะกี้คือNSX Everywhere นะครับ ทีนี้ข้างบนเนี่ยมันจะไปไกลนี้เรามาดูขอบสีเขียวข้างล่าง เราอยู่ที่ NSX and Security Virtualization แล้วที่เรากำลังจะศึกษากันเนี่ยคือมันตัวแรกเลยคือตัวนี้ครับกรอบแรกเลยคือ NSX Data Center ตัวนี้เท่านั้นเอง เหมือนอย่างที่ผมได้เคยนำเสนอไปใช่ไหมครับว่า NSX เนี่ยมีซอฟต์แวร์เนี่ยชุดซอฟต์แวร์ตัวนี้มีอีกหลาย NSX มันจะอยู่หน้านี้ได้เลยครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเนาะว่าแต่ละตัวมันนี้แต่ว่ามันจะมีข้อใช้งานต่างกัน มีความสามารถ ในต่างกัน เช่นตัวต่อไป NSX Cloud เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการจัดการด้าน Cloud ซึ่งมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้คือจัดการด้าน Data Center นะครับ ตัวแรกที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นใหญ่ๆขึ้นไปอ่ะเราก็ต้องไปเรียนรู้แตกแขนงไป เห็นไหมครับ แค่เรื่อง NSX ตัวเดียวเนี่ย ก็จะมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายเลยที่เราจะต้องศึกษา นั่นกลายเป็นว่าทำให้ผมมองว่า ตายแล้ว เราจะเรียนรู้ยังไงได้หมดและได้ทันล่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีเป้าหมายบ้างในกรณีเอาที่เรา เขาเรียกอะไรล่ะ เอาที่เรา เดินไปถึงก่อน แล้วพอไปถึงก้าวนี้เราจะไปก้าวต่อไป เราค่อยมานั่งว่าดูว่าเราจะไปก้าวต่อไปไหม หรือจะไปอย่างอื่น หรือจะไปวิชาอื่น เราก็ตัดสินใจด้วยตัวเราเองได้ว่า ใน career path ของเราเนี่ย เราจะทำงานด้านไหนนะครับ เห็นไหม NSX Cloud NSX Intelligent NSX Distributed ตัวที่เป็น IDS IPS นะครับ และ NSX Advanced Load Balancer NSX Service Mesh NSX Hybrid Connect มีอีกหลาย NSX เลยนะครับ เอาเป็นว่าตัวแรกเนี่ยเอาให้รอดก่อนนะครับ ในกรณีที่มุมมองของผมนะ ตัวแรกเอาให้รอดก่อน เราจะโฟกัสกันอยู่ตัวนี้นะครับ นั่นคือภาพรวมๆของ portfolio ที่อยากเอามาให้ดู เพราะอย่างน้อยจะได้เห็นว่า อ๋อ แค่ NSX ตัวเดียวเนี่ย มันก็จะมีอีกหลาย software define ที่มาทำแต่ละเรื่อง นะครับ แยกออกไปขึ้นอยู่กับ scope ของงานนั้นๆ ขึ้นอยู่กับตัว Data Center ของท่าน หรือตัว Cloud Provider ของท่านว่าท่านอยู่กับ Provider Cloud เจ้าไหน ถ้าท่านเป็นพนักงานของ Cloud Provider เจ้าไหน แล้วเขาเน้นไปทางไหน เราก็ไปศึกษาตามนั้นเอานะครับ แต่อย่างน้อย base พื้นฐานเนี่ยตัวแรกเราต้องได้ซะก่อน ถูกไหมครับ ในกรณีที่จะสมมุติว่า อาจจะมีสักบริษัทสักที่หนึ่งเขาเป็น Cloud Provider แล้วเขาใช้ตัวซอฟต์แวร์ของทาง VMware เนี่ยไปบริหารจัดการ Cloud เนี่ยเราก็จะมีโอกาสถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้ไปเราก็อาจจะมีโอกาสได้งาน ซึ่งถ้าเราได้งานในระดับนี้เนี่ย ก็ ผมก็มองว่าค่าตอบแทน น่าจะไม่ต่ำแล้วล่ะครับ มันก็น่าจะพอสมควรแล้ว นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ท่านแล้วกันนะครับ ว่าสายงานท่านอยู่ตรงไหนอ่ะไปต่อครับ เดี๋ยวจะ ออกนอกเรื่องไปไกล แล้วก็เวลาก็จะยืดเยื้อ สไลด์ต่อไป ทำไม เราถึงต้อง มาพิจารณาใช้ตัว VMware NSX นะครับทำไมล่ะ ก็คือเรื่องของ performance นั่นเองเป็นหลักนะครับ performance ในเรื่องของ networking นะครับ ตัว VMware NSX เนี่ยมอง performance ยังไง ให้ดูที่ซีกซ้ายก่อนนี่กั้นไว้ก่อน อย่าไปมองซีกขวาซีกซ้ายก่อน ซีกซ้ายเนี่ยกรณีแรกที่เราจะศึกษาก็บอกว่าเรามาดูการแบ่งตัว network ที่เป็น East West Layer 3 นะครับ และอยู่บน same host same host หมายถึงว่าอยู่บน ESXi ตัวเดียวกัน สมมุติว่าตรงนี้เป็น ESXi นะครับ เนี่ยกรอบข้างล่างเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนี่ตัดออกมาอย่างนี้ นี่ ตัวกรอบข้างบนเนี่ยเป็น physical กรอบข้างล่างเป็น virtualization มองอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้คือเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี vSwitch แน่นอนมี vSwitch จะ vSwitch ยังไงไม่รู้ ดูที่รูปแรกก่อน เรามี ESXi ตัวเดียว แต่เรามี Virtual Machine 2 ตัวอยู่คนละ segment แสดงว่าอยู่คนละ subnet ถูกไหมครับ กรณีที่อยู่คนละ subnet เนี่ย เวลามันคุยกันเนี่ย route ของมันคุยกันนะ traffic นะครับ ตัว Virtual Machine ตัวที่1เนี่ยจะไปคุยกับตัวที่2เนี่ยนะครับ นะวิธีการ route คุยกันของ traffic ก็คือ Virtual Machine ตัวที่ 1 ก็จะต้องวิ่งออกไปจาก ที่ vSwitch vSwitch มันไม่รู้จักตัว segment นี้หรอก มันก็เพราะมันมีการ tag เรื่องของ segment คนละ subnet กันใช่ไหมฮะ มันก็วิ่งออกจาก ESXi ออกไปเลยไปหนึ่งหนึ่งขาหนึ่งหนึ่ง Y นะฮะY เขาเรียกมาเรียก Y hop ก็คือ ต่อสายอะออกไปจากตัว ESXi แล้วอ่ะหนึ่งหนึ่ง Y hop ขึ้นไปที่ตัว routing อีกสอง Y hop แล้วกลับมาเป็นสาม Y hop แล้วกลับมานี่เป็นสี่ Y hop นั่นหมายความว่า ถ้าแบบนี้เนี่ยมันต้องวิ่งสี่ Y hop ถูกไหมครับ อันนี้คือกรณีที่ไม่มี NSX นะครับ ยังไม่มี NSX เข้ามา มีแค่ vSwitch ธรรมดา มันจะวิ่งอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ ตัว เราเรียกว่า ใช้ตัว VMware แค่ vSphere แล้วก็ vCenter สร้าง cluster ขึ้นมาเนี่ย route มันจะวิ่งอย่างนี้นะครับ ท่านมีแค่ vSwitch ใช้ นะต่อให้เป็น distributed มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เพราะเรา routing ตัว routing ข้าม segment เนี่ยมันอยู่ข้างนอก ตรงนี้ท่านต้องเข้าใจความรู้ในองค์ความรู้ในสาย network นิดนึงว่าเวลา network จะวิ่งข้าม layer 3อ่ะ มันต้อง ข้ามอุปกรณ์ที่ทำ routing ได้ ถูกไหมครับ แล้วผมก็ตีเส้นให้แล้วว่าข้างล่างเนี่ยเป็น virtualization ข้างบนเป็นโลกของ physical มันก็จะวิ่งลักษณะแบบนี้ตามที่เขาลูกศรมา ก็จะใช้ 4 wide hop แต่ถ้าท่านเอา NSX ไปลงเนี่ย มันจะเรียกว่า distributed logical routing เห็นไหมครับ มันจะใช้ NSX routing ตัวหนึ่งมาเป็นตัวตรงนี้ เราก็รู้อยู่แล้วว่า router เนี่ยเป็นอุปกรณ์ layer 3 สามารถทำ routing นะครับ routing ข้าม segment ได้ เพราะนั้นเวลามันอยู่ในถ้าเอา NSX มาครอบแล้วเนี่ยมี routing อยู่ใน virtualization นะครับ เพราะนั้น virtual machine จะคุยกันเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องคุยวิ่งข้ามไปข้างบนที่เป็น physical แล้ว เราก็แค่ config ตรงนี้ให้มันข้ามเข้าไปที่ router ตัวที่เป็นซอฟต์แวร์เราเตอร์ของเรา แล้วก็ route มาหาข้างนี้ มันจะไม่วิ่งออกจาก ESX เลยนะครับ นั่นมันเลยก็บอกว่ามันเป็นศูนย์ wide hop ก็คือไม่วิ่งออกไปที่สายจริงเลย แต่อยู่ใน virtualization หมดเลย นั่นคือข้อดีของมันถูกต้องไหมครับ มันก็ดีกว่า4 wide hop แน่นอน เพราะมันวิ่งอยู่ภายใน จบไปนะครับ ทีนี้เขาก็บอกเนี่ยการ communicate เห็นไหมครับ never leave ออกจาก host with ESX เอ้ย with NSX มันไม่ได้วิ่งออกจาก host เลยครับ วิ่งอยู่ใน host เดียว อันนี้คือ host เดียวกัน ในกรณีที่เราแยก East West Network ภายใต้ ESXi ตัวเดียวนะ ภายใต้ ESXi ตัวเดียว ต่อมาเรามาดู scenario ที่ 2 เราจะแยก East West Network เนี่ยระดับ Layer 3 เหมือนกัน แต่เป็น host to host ก็คือเราแยกเป็น2 host เห็นไหมฮะเรามีตัว ESXi เนี่ยตัวที่ 1 ESXi ตัวที่ 2 นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะก็เหมือนเดิม Virtual Machine เนี่ยแต่อยู่คนละ host พออยู่คนละ host ปั๊บแน่นอน ถ้าวิ่งแบบไม่มีก่อนที่จะมี ESX คือไม่มี NSX เข้ามาใช้งานเนี่ย มันก็จะวิ่ง4 wide hop เหมือนเดิมแหละครับ เพียงแต่อยู่ต่าง host อยู่ host เดียวก็ต้องวิ่ง4 wide hop เพราะมันคนละ segment อยู่ต่าง host ก็ต้องวิ่ง4 wide hop เหมือนกัน ต่อให้อยู่คนละ host นะครับ แต่ถ้าเป็นคนละ host ในรูปแบบของติดตั้ง NSX ลงไปแล้วเนี่ย มันจะวิ่งลักษณะแบบนี้อย่างน้อยถ้าอยู่คนละ host ใช่ไหมถ้าอยู่คนละ host เนี่ย เจ้าตัวเขาเรียกว่าไอตัวvSwitch เนี่ยมันอยู่คนละ host ด้วย แต่ต่อให้ถึงเราลง NSX มีเราเตอร์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัว host เนี่ยไอเราเรียกว่าตัว virtual เนี่ยมันอยู่คนละ host ดังนั้นเนี่ยเวลามันวิ่งnetwork มันวิ่งออกไปอ่ะมันก็จะต้องวิ่งไปที่ vSwitch ตัวนี้ แต่ vSwitch ตัวเนี้ยจะกระโดดข้ามไปผ่าน มันจะข้ามได้ยังไงล่ะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคนละ host กันนะครับ เนี่ยแต่ ต่อให้ implement ตัว NSX ตัว router ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องส่ง traffic ออกไปที่ ตัวเขาเรียกว่า Fabric ตัวสวิตช์ที่เป็น Fabric ของ A เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นตัวทีฮะบอกเขาอาจจะไม่ได้เขียน ผมคิดว่าน่าจะเป็น router tier 0ตัวนี้จะเป็น tier 0เพราะถ้าเราศึกษา NSX จริง ๆ มันจะมี tier 0ตัวนี้น่าจะเป็น tier 1เพราะฉะนั้น tier 0เนี่ยค่อยต่อเข้าไปหาที่ตัวphysical router เพราะฉะนั้นมันมาเจอ tier 0เนี่ย tier 0ก็ไม่ต้องวิ่งไปข้างบนครับ เพราะมันก็รู้มันก็วิ่งมาแค่นี้ แล้วก็กลับมาที่ตัวนี้แล้วก็หาตัวอย่างแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็วิ่งออกไประดับที่ tier 0มันก็ไปแค่2 wide hop อยู่ดี มันไม่ไปถึง4 wide hop ยังไงก็ลดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะจิ๊กซอว์เข้าไปทำความเข้าใจของ NSX นะครับ ที่เป็นเราเตอร์ tier 0 tier 1กันอีกทีหนึ่ง นะ อย่าเพิ่งว้าวุ่นนะครับ เพราะว่ามันยังมีเนื้อหาอีกเยอะเลยนะครับ ตามที่ผมได้อ่านและศึกษามา เราก็ต้องค่อยๆแกะจาก หลักการไปก่อน นั่นคือภาพนี้ที่เขากำลังจะบ่งบอกว่า เมื่อทำไมเราถึงต้องพิจารณาใช้ NSX ก็คือตัว performance ใน Data Center เราเนี่ยก็จะประสิทธิภาพดีขึ้น ตัว traffic ที่ ลดเรียกลด traffic ที่ไม่จำเป็นลงไปในการที่จะวิ่ง ใน wide hop ที่มากขึ้น ยิ่งวิ่ง wide hop มากขึ้นยังไงก็ต้องเสียเวลามากขึ้นอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องตรรกะที่เข้าใจได้ถูกไหมครับไปต่อครับผม ไปต่อตัวสไลด์ต่อไป ตัว NSX เนี่ยนะถ้าเราจะพิจารณาว่าทำไมเราถึงต้องใช้ NSX นะครับ ก็อย่างตัวนี้เขาก็จะเป็นการนำเหนออีกอันหนึ่งว่า NSX เนี่ย มันจะเป็น complete ในการบริหารจัดการ Layer 2 ถึง Layer 7 แพลตฟอร์มนะครับ ถ้าเรามาพิจารณาตัวกรอบทางด้านซ้ายที่เป็น NSX Data Center และก็ Cloud Platform เนี่ยที่เรากำลังเรียนรู้กันเนี่ย มันสามารถทำตัวเราเรียกว่า Virtual Switch ได้ Virtual Routing ได้ Virtual Firewall ได้ Virtual Load Balance ได้ แล้วก็ทำเรื่องของ Service Mesh ได้ ก็คือเรื่องของ Cloud ที่เป็น Multi Cloud หรือ Cross Cloud ได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่เป็นทางขวาเนี่ยเขาเอา VMware SD-WAN Platform มาให้ดูด้วยว่าในระดับ SD-WAN Platform เนี่ยก็คือตัว Software Defined WAN นะครับ มันก็สามารถ ทำเป็น WAN แต่เป็น Software Defined ได้ ก็สามารถทำเรื่องจัดการเรื่อง Cloud Connectivity ได้เห็นไหมครับ ก็เอา Routing Software Virtual Routing มาช่วยนะครับ เอาเรื่องของ Security Policy มาคุม แล้วก็ Access Base มาคุมนั่นเองนะครับ นั่นคือตัวเขาอยากจะนำเสนอว่า อยากจะเคลมว่าตัว แนวคิดเขาเนี่ยตัว Software Defined ของเขาเนี่ยบริหารจัดการได้ครอบคลุมหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในระดับ Data Center ระดับ Cloud Service ที่เป็น Network and Security ของเขาเนี่ยมันครอบคลุม หรือแม้กระทั่งหน้าบ้านที่เป็น SD-WAN ก็ตามนั่นเองนะครับ ไปต่อสไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปก็มามองภาพให้ง่ายขึ้นนะครับว่า NSX เนี่ยนะครับ เรายังอยู่ในหัวข้อว่าทำไมถึงต้องใช้ VMware NSX หัวข้อนี้เขาจะบอกว่าทำไมเนี่ยเหรอ ก็เพราะว่ามันเป็น Single Network and Security Platform แปลว่า Single คือเป็นศูนย์รวมเลยหนึ่งเดียวนะครับ เมื่อเรามี NSX เนี่ยมันจะทำเรื่องของการ connectivity อยู่ในตัวมันแล้ว เรื่องของตัว security อยู่ในตัวมันแล้ว connectivity คือเรื่องของ switch routing อะไรพวกนี้อาจจะมามองเป็นภาพรวมมันเรียกว่า connectivity นะครับ เรื่องของ operation เรื่องของการบำรุงการบำรุงรักษาการบริหารจัดการนะครับ เรื่องของ visibility ก็คือ single pane of glass ก็คืออยู่ในทุกอย่างจะจัดการในหน้าต่างเดียว นั่นคือสิ่งที่เขากำลังจะบอกในสไลด์นี้นะครับ ก็คือสามารถเป็น single network and security platform single คือจุดเดียว หรือเราจะเทียบเคียงกับอีกคำหนึ่งว่าเป็นอะไร single point service อะนะครับ ก็คือ service อยู่จุดเดียวเลยนะครับอ่ะไปต่อนะครับ เราก็มาดูคอนเซปต์ให้มันพอได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูขยายจากไอ้รูปสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับคำว่า single ในเมื่อคุณมี single single หมดแล้วเนี่ย ในเรื่องของทั้ง security connectivity visibility แล้วก็ operation แล้วเนี่ย กรณีนี้เมื่อมันมีทุกอย่างครบเนี่ย คือคุณจะไปไหนล่ะทีนี้คุณจะไป branch ก็ไม่มีปัญหาครับ คุณจะไป private cloud ก็ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมันจัดการได้ด้วยความสามารถ 4 ตัวที่เป็น core หลักของมันใช่ไหมฮะ ไป AWS Outpost ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นservice แบบAWS Service Outpost ก็คือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ Hybrid Cloud นะครับแล้วก็เรื่องของ AWS Cloud ก็ได้ หรือจะไป Google Cloud Platform ก็ได้ที่จะเอาตัว NSX ไปจัดการนะครับ หรือเป็นตัวติดต่อนะครับ ไป IBM Cloud ก็ได้ไป Azure ก็ได้ คือพูดง่ายว่าไปได้หมดแล้วในกรณีของ NSX อันนี้เขาเคลมอย่างนั้นนะครับ เขาเคลมอย่างนั้น มันก็เลยเป็นมีคำที่เกิดขึ้นมาไงครับยุคปัจจุบันเรียกว่าการบริหารจัดการ multi-cloud ก็คือไอ้ตัวเนี่ยแหละ เราเรียกว่า multi-cloud คือ cloud ไหน ๆ ก็ได้ แต่ใช้ตัว VMware NSX เป็นตัวเรื่องของ connectivity security แล้วก็การด้านการจัดการด้านการ operation maintenance อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนเขาจะเขียนตัว API หลังบ้านยังไงคุยกันเนี่ย อันนี้เราคงไม่เจาะลึกขนาดนั้นนะครับ เอาแค่ใช้เป็นก็เหนื่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่จะเจาะลึกขนาดนั้นก็จะเป็นการดีก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องไปเรียนต่อยอดเอาสำหรับผมคงไม่ไหวนะครับ ไปต่อในสไลด์ต่อไป นะครับ เจ้าตัว อะไรต่อไปเนี่ยก็เอามา map ให้ง่ายขึ้นว่าตัว NSX เนี่ยนะครับดูแลในบ้านได้ดูแล VM คุณจะใช้เห็นไหม Firewall คุณเอา distributed firewall ของเขาเนี่ยมาวางหน้าแต่ละตัวได้เลย หรือจะเป็นแอปตัวนี้เป็นคอนเทนเนอร์เห็นไหมครับ ก็จะเอามาวางแบบเขาเรียกหน้าแอปได้เลยนะถ้าผมตีไม่ผิดคือหน้าแอปนะ มันเป็น micro segment ไงที่เขาเคลมถูกไหมฮะ หรือจะเป็น bare metal server คือเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวเป็นๆของเราเนี่ย เอา NSX ไปคุม ระดับ bare metal server ก็ได้ อันนี้ bare metal server น่าจะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์จริง ๆ หรือเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ ESX นะ ถ้าผมตีความนะ ต้องขอไป และถ้าเราออกนอกบ้านไปล่ะ มันก็จะมี shield ครับ ตัวป้องกันนะ ว่าจะไป cloud Public Cloud Native Cloud ต่าง ๆ เนี่ย ที่วิ่งจะวิ่งไปแอปอื่นอ่ะมันก็จะมี shield หรือตัวป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งไป cloud ที่ไหนอ่ะมันก็จะมี shield ที่เป็น service หน้าบ้านอ่ะที่มันเรียกว่าตัว Security นะครับ ซึ่งอาจจะต้องไปศึกษาเบื้องลึกในตอนถัดๆต่อๆไปว่ามันทำอย่างไรนะฮะเราก็ได้เห็นภาพรวมๆหลาย ๆ มุมมองเรื่องของตัว Presentation นะครับ เห็นไหมภาพตัวนี้มันจะเป็นเรื่องของ Networking แล้วก็ Security for all workload เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราต้องอ่านด้วยครับ work เขาโฟกัสที่ all workload ก็คือไม่ว่า workload ของคุณจะเป็นอะไรอ่ะตัว NSX อ่ะมันทำเรื่องของ Network และ Security ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่า workload จะเป็นอะไร เช่นเขายก VM Container Bare Metal หรือจะเป็น Native Cloud App VMware Cloud Destination อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเอาไป NSX ไปใช้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราไปต่อครับนะ ทีนี้เป็นสไลด์สุดท้ายของตอนนี้แล้วนะครับ ในเรื่องของเนื้อหาและหลักการนะครับ ตัว VMware Multi Cluster และ Multi Cloud เนี่ย strategy กลยุทธ์เขาคืออะไร เราก็มาอ่านครับว่าตัว Life Cycle Management เนี่ย ตัว Life Cycle Management ของนะครับ ยุคปัจจุบันก็เราเรียกว่ายุค Modern Application Modern Application เนี่ยที่เขาคิดกันอยู่ในยุคนี้ มันจะประกอบไปด้วย 5 เฟส ของ Modern App นะครับ ก็คือ Build Run Manage Connect และ Protect 5 เฟสนะครับ 5 เฟส เพราะนั้นเขาบอก Tanzu เนี่ยเราเริ่มแตะ Product ที่ชื่อว่า Tanzu และนั่นแหละแต่ว่าเราจะไม่ไปไกล มันจะเป็นอีกไม่ใช่ มันจะเป็นอีกซอฟต์แวร์อีก Product หนึ่งของ VMware เลยนะครับ Tanzu เนี่ยนะครับ จะทำหน้าที่ใน ส่วนใหญ่เป็น Big Part เลยเนี่ยก็คือเป็นตัวบริหารจัดการใน3 phase แรกคือ Build Run และ Manage วันนี้สายพวก DevOps จะรู้จักดีนะครับ ตัว Tanzu จะเป็น cluster ของตัว Resource ที่เป็น Container Cluster เพราะฉะนั้นตัว Container Cluster เนี่ยก็จะ build ให้กับสำหรับพวก Dev ในการที่จะมาพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ในยุคสมัยปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่บน environment นี้นะครับ คือ build แล้วก็ run แล้วก็ manage แต่อยู่บนแพลตตัว Tanzu Tanzu จะใช้ตัวเทคโนโลยีของตัวKubernetes นะครับ Container เพราะนั้นตอนนั้นตัว Tanzu เขาแค่ยกอย่างว่ามาจัดการเรื่อง phase 3 phase แรก แต่ NSX นะครับ จะเป็น critical part ก็คือเป็น part ที่สำคัญมากที่จะจัดการเรื่องของ multi cluster นะครับ ก็คือมีหลาย cluster ก็ตัว NSX ก็จะต้องเข้าไปคุมเรื่องของ network ก็ security คือข้าม cluster ได้ และข้าม multi cloud ได้นั่นเอง นั่นคือเป็นนิยามว่า multi cluster กับ multi cloud นะครับ multi cluster เนี่ยผมว่าพอคนที่อยู่ในสายพอเข้าใจได้ คือมี cluster ได้หลาย ๆ cluster แต่ multi cloud เนี่ยมันก็เป็นยุคล่าสุดเลย คือเราข้าม cloud ไปได้หลายๆ cloud เพราะฉะนั้นตัวซอฟต์แวร์ของ VMware ที่ชื่อว่า NSX เนี่ยมันก็สามารถเอาไปทำงานกับ multi cloud ได้นั่นเอง คือไม่ว่า cloud ของใครนะครับ NSX ก็สามารถคุยได้หมดนั่นเองเนี่ยถ้ามาดูรูปข้างล่างก็คือ Tanzu เนี่ยจะดูแลเรื่อง3 phase ตรงนี้นะส่วน VMware NSX ก็จะดูเรื่องของการ connect คือการคุยกัน และก็การ protect เพราะมันมีเรื่อง security คือเรื่องป้องกัน ถูกไหมครับ ส่วนตัว cloud ที่มันจะคุยได้ก็คุยได้หมดครับจะว่าจะเป็น VMware ตัวมันเอง AWS Azure Google และ IBM แน่นอน เพราะเรากำลังคุยของเรื่อง Multi Cloud และผมคิดว่าในตอนนี้ก็เราคงจบนะครับในส่วนของทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องมาสนใจตัว VMware NSX นะครับ โดย Product ของ VMware นะครับ ไว้ตอนนี้คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นวิดีโอเป็นความรู้เป็นตอนๆสั้น ๆ ไปนะครับ เพื่อจะทำให้ทุกเราพวกเราเนี่ยจะได้มีอะไรอ่ะมีฟังแล้วจะได้ไม่น่าเบื่อ แล้วก็อาจจะได้เรื่องของความจำมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันอีกทีในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ